พอถอดชุดนักเรียนคนก็จะแบบ
อืม
เฮ้ยใครใช่ปะ
งงว่าทำไมเด็กคนนี้หน้าแก่จังมาจากไหนมาจากเรื่องอะไรไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใส่ชุดนักเรียนทุกวัน
ต้องใส่ชุดนักเรียนทุกวันไม่ใช่
ไม่แต่ว่าวันนี้มาโออิชิเป็นไงบ้างคะอ่า
แหมก็เล่นไป นี่คือดีใจก่อนเพราะว่าโออิชิเนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็แบบ
คือเรื่องของเรื่องจะชิงโชคอะเนาะแต่ไม่ได้สักที
คือ เออ ใช่คือจะชิงโชคคือแบบไม่เคยคิดว่าแบบจะชิงได้หรืออะไรเงี้ยก็ก็อยากจะไปญี่ปุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ใช่ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเหมือนเป็น ตัวแทนเนาะที่แบบจะได้สื่อสารกับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบเหมือนเราเรารู้สึกว่าแบบเราเราจะอยากตั้งใจทำงานในตรงนี้ให้ดีที่สุด
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะ
ค่ะ
อืมค่ะวันนี้มากับสองหนุ่มเลยเป็นไงมากับแฟนตัวเองอ่ะพี่ไผ่อ่ะ
ค่ะ พี่ไผ่อะพี่ไผ่เขาก็หล่อเท่ smart ทุกคนก็ชอบเขาส่วนตัวหนูก็หัวเน่าไปอะไรอย่างเงี้ยอะไร
แหมแต่ตัวเองหยุดแล้วนี่ในเรื่องอ่ะ
คะ
หยุดแล้ว
หยุดแล้วเราอยู่ที่ไผ่แล้วแต่ไผ่ไม่หยุดที่เราไปหามิ้นท์น่ะไม่เข้าใจใน เอ็ม วี อ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะได้ดูไหมเนี่ย
ไม่ได้ดูไง
ไม่ได้ดูเอ็ม วีพี่โอ๊คพี่โอ๊ค
เวียง อ๋อ เวียงกันไปเบาๆแต่เก้าจะตลกไหมเพราะว่าใน
ใช่ใช่เหวี่ยงเลยไม่ใช่
Facebook หรืออะไรเขาจะมีรูปตัวเองรูปคุณแม่หรือแบบเป็นการ์ตูนล้อเลียนตัวเองตลอดเวลา
นะ เห็นแล้วแหละแต่ว่าตลกคือปกติไม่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 ได้เล่น Facebook แล้วคือเล่นเล่นแต่ Twitter แล้วก็จะเห็นคนแบบเหมือนแคปรูปจากใน Facebook หรือ save รูปมาส่งมาให้ใน Twitter แล้วก็ก็ดูทุกรูปนะคือตลกดีอ่ะตลกตลกตลกจริง
เขินไหมบางคนมาทักแบบสไปซ์เรื่องแบบเรื่องในละครอะแต่มาทักเราอย่าง
อาจจะชินไปแล้วมั้งตอนนี้โดนโดนเรียกเยอะเราก็แบบไม่เป็นไรค่ะเรียกสไปก็ได้ค่ะทุกคนก็เพื่อนก็บอกว่าก้าวเปลี่ยนชื่อเป็นสไปเถอะไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแก
ค่ะอีกอันหนึ่งกลายเป็นขวัญใจหนุ่มๆรู้สึกไงบ้างคะแบบโอ้ยหนุ่มชอบ
หนูว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ทำไมอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลย
ไม่รู้ ทำไมอ่ะไปวันมาจากไหน
เออน่ะเพื่อนบอก
ไม่หรอกหนูว่าก็ก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละไม่ใช่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
สรุปก็ไม่ยอมรับว่าเป็นขวัญใจหนุ่มๆอืม
ไม่หรอกมั้ง เออ
ค่ะ ตัวจริงเป็นยังไงตัวจริงเก้าเนี่ยตัวจริงสไปเนี่ย
ก็ โกโก้อ่ะแบบตลกตลกแบบฮาฮารั่วๆอยู่กับเพื่อนก็แบบเป็นคนแบบพูดห้าวๆผงผางผงผางอะไรเงี้ยปกติจะแบบสนิทกับเพื่อนผู้ชายแบบเป็นกลุ่มเลยก็แบบ ไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ย
เสียงนางก็จะห้ามมานิดนึง
เนี่ยเสียงเงี้ยค่ะ
นี่ผู้หญิงมุกกันเลย แซวเล่น
<laughs> ผู้หญิงกลายพันธุ์ค่ะตอนนี้
เอ้ยอย่างนี้เลย
หนูคนเดียว
เออค่ะแล้วชีวิตจริงมีหนุ่มไหมคะมีแบบคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม ฮะ คือมันจะเรียกว่าคนรู้ใจไหมหนูว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะมันแบบคือ
เพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทผู้ชายที่สนิทที่สุดแล้วก็คือเราก็ยังเหมือนเราอะเคยคบกันแหละแต่ว่าเหมือนก็ยังเหมือนแบบ ด้วยด้วยระยะเวลาที่เรารู้จักกันแบบประมาณแบบสองปีเลยที่เราคุยกันนะเราก็รู้สึกว่าเราอะโตขึ้น
อ่า
แล้วแบบพอโตขึ้นอะ
เราก็เลยทิ้งมันเลยโอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
แซวเล่น
ไม่ใช่ก็ยังคุยกันอยู่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็นยังไงแต่ว่าก็คืออยากจะใช้คำแค่ว่าแบบเพื่อนสนิทเพราะเราด้วยความที่เรารู้สึกว่าเออเวลาเราโตขึ้นอะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปคำพูดคำนิยามคำว่าแฟนเหมือนแต่ก่อนเงี้ยมัน
แต่เราก็
หนูว่าคำนิยามของหลายๆคนคำว่าแฟนมันมันมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนอะเออ
ดังนั้นก็โสดใช่ไหม
ก็โสดก็คุยก็คุยก็แบบไม่รู้เหมือนกันก็ก็ยังเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนแบบ เราก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะค่ะก็ยังไม่ไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ตรงไหนคือจริงๆอะมันก็เปิดใจใจมันก็เปิดนะแต่ว่า ด้วยความที่มันไม่มีเวลาในชีวิตแล้วแค่เวลานอนมันก็ยังไม่มีเลยอะพี่ก็แบบตอนนี้ก็แบบโฟกัสเรื่องเรียนให้มากๆแล้วก็การทำงานมันแค่นี้มันก็แบ่งเวลาไม่ถูกแล้วอะ
เอาหน้าสวยๆไว้ก่อนเนาะนอนเยอะๆ
ตอนนี้คือเน่ามากหน้าเป็นศพมากเลยตอนนี้ ฮะขนตา
ตานางหลุด
โอ้ยขนตาหลุดเห็นไหมคะ
พี่อาจจะแปะให้หนูนี่เป็นการสำ
น่ารักอ่ะ
เออว่ะ นี่เลยนี่เออได้ละรอด
อ่ะอ่ะอ่ะโอเครอดอยู่รอดอยู่
ชอบมากเลยอ่ะเอาดิ
เฮ้ย
เอาเป็นว่า
แม่
แรงไหมคะตัวจริงแรงไหม
แรงไงอ่ะดูเนี่ย
ก็แรงงี้แรงไหมไม่แรงเนาะ
ก็ นี่ไงตรงตรงตรงไปตรงมาจริงใจนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนสไปซ์เลยนะคะแบบเพื่อนที่รู้จักหรือว่าถามพี่มาร์หรือต่อก็จะรู้กันว่าเราไม่แบบ ไม่ใช่เลยอ่ะทุกคนแบบไม่ใช่
อ่ะเอาเป็นว่าอยากจะติดตามต้องฝากติดตามดูใน Hormones เนาะ
ติดตามดูใน Hormones ดีกว่าว่าบทสรุปของสไปซ์และขวัญจะเป็นยังไงเพราะทุกคนแบบลุ้นมากว่าตอนนี้แบบสไปซ์กับขวัญจะเป็นเลสเบี้ยนกันหรือเปล่ามีเงื่อนงำกันไหมก็ถ้าทุกคนอยากฟินกันก็ดูกันต่อไปค่ะ
โย่ เรา spoil ไปแล้วนะเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่อืมสวัสดีค่ะ
เออนะ
ขอมาให้พี่พี่เขาหน่อย
มีกาวติดขนตาไหม
ไม่มีอ่ะ มีเหรอ
อ่าน
อืม
อืมค่ะก็น้องน่ารักอะจริง
สวยดีเนาะ
ใช่ มีเสน่ห์ด้วยนะคะ คือน้องเนี่ยเล่น
ๆค่ะ
เอ็ม วี แล้วก็เล่นแบบว่าเป็นของ Club Friday มาหลายเรื่องแล้ว แล้วมาฉายแววก็คือเล่นเรื่อง
ค่ะ
Hormones เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้คนก็เลยบอกอู้ติดตามตัวเป็นเด็กสังกัดของทีวีทันเดอร์
อ๋
อื
เคยสัมภาษณ์
ม
อ
อะไรเงี้ยคนไปคนไปขอสัมภาษณ์แบบเยอะมากน้องไม่ค่อยมีคิวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ค่ะ
มีวันหนึ่งก็คือจัดสัมภาษณ์แบบเต็มเลย
อื
นะคะ ให้สัมภาษณ์สื่อ
อืม
ม
หลายสื่อเนี้ยความฮอตของนางนะ
ค่ะ
ไปฟังฝั่งผู้ชายบ้างดีกว่า
ค่ะ
พี่ให้น้องสองคนเลือก
น้องต่อดีกว่า
น้องต่อ อืมถ้าถ้าเกิดคำถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรักเราคุณต้องทำปากจู
โอ้บังจู
อืมคนรักกันต้องทำปากจู
ฉันเริ่มรักมาร์ทขึ้นมาตังหงิดตังหงิดแล้วนะทำไมคนต้องแห่แหนกันไปอย่างนั้นหมดอ่าต้องต่อต้อง
เออ
ค่ะ
ต่อเพราะกระแสเทรนเขาเป็นอย่างนี้มาจริง
ปากจูมาแรงเลยนะคะสำหรับน้องต่อของเรานั่นเองต้องบอกว่าดังแบบดังแบบดังมากจนก็บอกว่าตอนนี้มีข่าวนะอย่างที่พี่ตุ๋ยบอกไปด้วยความที่เขาเป็นหลานคุณวิบูลย์แล้วบอกว่าตอนนี้มีกระแสว่าช่องสามเนี่ยมาทาบทามดึงตัวจะเล่นละครไปแล้ว
ค่ะ อืม คือถ้าเกิดน้องต่อไปเล่นต้องบทต้องเป็นวัยรุ่นอย่างเดียว
ค่ะ
ใช่น่าจะ
ยังกล้าเป็นพระเอกไม่ได้เพราะว่าด้วยความลุกเขามาจากละครเด็กด้วยปะ
อ่า
เป็นน้องพระเอกก็ได้นะ
อืม
พระรองพระอะไรอย่างเงี้ยรองอีกคู่หนึ่งเป็นน้องพระเอกไปอย่าง
ค่ะ
แต่
เงี้ย
อืม
ว่าก็หวังไว้ก็อยากให้เขาแบบว่าเป็นพระเอกของเรื่องก็แหละนะคะ
น่ารักดี
แต่อาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่าไปรับเชิญไปอะไรอย่างนี้ก่อน เพราะว่าคุณวิบูลย์เองก็ต้องบอกว่า เนี่ยหลานผมเดี๋ยวจัดงานให้ด้วยเดี๋ยวจะให้เล่น
ค่ะ
เออ
เออ
อะไรเล่นไปอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กแซงนะ
ค่ะ
อันนี้ก็พูดจริง
เส้นใหญ่ด้วยเอ
อ่า
เออเส้นก๋วยจั๊บกันเลยทีเดียวนะคะ
อ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็กับประเด็นร้อนๆนะคะ ว่าซีรีส์นะคะ Hormones ช่วงนี้มันโอ้โหพุ่งพล่านมาก
อืม
กลัวไหมว่าจะโดนแบน
อ่านั่นไง
เออถอดไม่ถอด